สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถแบคโฮนะคะ จะเป็น KOMATSU รุ่น PC 56-7 นะคะ คันนี้มีแอร์พร้อมมีใบมีดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ก็จะมาสาธิตให้ดูคร่าวๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ค่ะที่หน้าร้านของเรานะคะ ร้านก็จะอยู่ ห่างจากเคหะบางพลีประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU 4 สูบนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ในส่วนของแท็กนะคะอันนี้ แท็กเหล็ก เป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะ KOMATSU สนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ